การปรากฏภาพกองกำลังติดอาวุธในม็อบประชาธิปัตย์ไล่ยิงชาวบ้านที่ไปชุมนุมทวงคืนหีบบัตรเลือกตั้งนะคะก็ถือเป็นการหักล้างวาทกรรมเรื่องการชุมนุมด้วยความสงบสันติอหิงสาของนายสุเทพเทือกสุบรรณลงอย่างสิ้นเชิงติดตามจากรายงานค่ะ
ระวังพี่คันตามตาม ไม่ถ่ายไม่ถ่ายพี่ไม่ถ่าย ปืนยาวปืนยาวเก็บขึ้นรถปืนยาวเก็บขึ้นรถเร็ว
นี่คือหลักฐานภาพถ่ายอีกชิ้นหนึ่งที่ยืนยันว่าม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณมีการขนอาวุธไปให้การ์ดของตัวเองใช้ยิงกลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้ง ที่พยายามผลักดันให้ม็อบพุทธอิสระออกจากการปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่ก่อนที่อาวุธเหล่านี้จะถูกชายชุดดำหรือกาดม็อบนายสุเทพนำไปใช้งาน
ลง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 มวลชนนี่จะรีบมาทำไมพี่รถรอมวลชนเออมวลชน มาอีกนะ เราเสียแล้วหัวนะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นน่าจะถูกแกนนำม็อบประชาธิปัตย์วางแผนเอาไว้เพื่อนำไปสู่การระงับการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยเริ่มจากให้พุทธอิสระนำผู้ชุมนุมจากแจ้งวัฒนะไปปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่เพื่อกดดันให้เจ้าหน้าที่หรือผู้สนับสนุนการเลือกตั้งเข้าไปทวงคืนหีบบัตรเลือกตั้ง และก็เป็นไปตามคาดเมื่อม็อบพุทธอิสระไม่ยอมเปิดทางให้ จึงทำให้กลุ่มสนับสนุนการเลือกตั้งรวมตัวที่วัดหลักสี่ก่อนเคลื่อนขบวนไปที่สำนักงานเขต และระหว่างที่จะเข้าไปประชิดกับม็อบพุทธอิสระ แกนนำกปปส.ที่ลาดพร้าวก็ได้เคลื่อนมวลชนเข้าไปสมทบก่อนจะประจันหน้ากับกลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้ง ซึ่งในช่วงแรกเป็นเพียงการโต้แย้งหรือขว้างปาสิ่งของใส่กัน แต่เมื่อมีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งเข้าใส่กลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งพร้อมๆกับเสียงระเบิดหรือประทัดยักษ์ จึงทำให้ชาวบ้านช่วยกันทุบรถเพื่อสกัดเอาไว้ ซึ่งทราบในภายหลังว่าเป็นรถของนายทหารคนหนึ่ง ก่อนที่ผู้สื่อข่าวจะได้ยินเสียงปืนและเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นโดยรอบ และถูกเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าเสียงดังกล่าวเกิดขึ้นจากกลุ่มกาดของม็อบนายสุเทพที่มาจากแยกลาดพร้าวพร้อมอาวุธสงครามครบมือ
มาอีกนะ เราเสียแล้วหัวนะ คนเออมวลชน
และนี่คือที่มาของภาพความรุนแรงต่อหน้าสื่อไทยและต่างประเทศที่เกิดจากกองกำลังติดอาวุธในม็อบ จนนายสุเทพไม่สามารถอ้างได้อีกต่อไปว่าการชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบอหิงสาไร้อาวุธ ซึ่งจากทั้งลักษณะการแต่งกายพรางใบหน้าใส่ชุดดำหรือชุดกันกระสุน การมีคู่บัดดี้คอยประกบหรือชี้เป้า รวมทั้งอาวุธที่ใช้และลักษณะการยิงเป้าหมายล้วนบ่งบอกว่าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาที่จะปฏิบัติการเช่นนี้ได้ แต่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างช่ำชอง ปัญหาก็คือว่าหากไม่ใช่กาดที่เป็นชาวบ้านธรรมดา แล้วกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้มาจากไหน ทำไมจึงมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองเป็นจำนวนมาก และทำไมทหารและตำรวจจึงไม่สามารถจับกุมได้ เช่นเดียวกับเหตุระเบิดและเหตุรุนแรงรายวันในม็อบที่นายสุเทพพยายามกล่าวหาฝ่ายตำรวจว่าเป็นผู้สร้างสถานการณ์ ทั้งที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมได้ และการตรวจพบอาวุธทุกครั้งก็ได้มาจากกาดผู้ชุมนุม โดยเฉพาะการจับกุมนายทหารเรือจากหน่วยซิลสามคนพร้อมด้วยอาวุธปืนเก็บเสียงและบัตร วี ไอ พี ที่อ้างว่ามาหาข่าวเรื่องยาเสพติด ทั้งที่มาเป็นกาดให้แกนนำม็อบ ทั้งหมดจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าในที่ชุมนุมของม็อบนายสุเทพมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้อาวุธและระเบิดปะปนอยู่เป็นจำนวนมาก โดยมีการซุกซ่อนและเคลื่อนย้ายอาวุธโดยวิธีการที่คนทั่วไปมักคาดไม่ถึง เช่นใส่รถกู้ภัย รถโลโก้พยาบาล หรือแม้กระทั่งรถขนเงิน ซึ่งแม้ว่าท้ายที่สุดอาจจะไม่สามารถจับกุมกาดเหล่านี้ได้เหมือนเช่นเคย เพราะส่วนใหญ่อำพรางใบหน้าเอาไว้ แต่อย่างน้อยภาพกาดถืออาวุธสงครามยิงใส่ผู้สนับสนุนการเลือกตั้งก็ถือเป็นการปิดฉากวาทกรรมของนายสุเทพที่มักหลอกลวงผู้ชุมนุมด้วยกันว่าชุมนุมด้วยความสงบสันติ อหิงสาและไร้อาวุธ ทีมข่าว DNN รายงาน